เห็นหุงเก็บปลาบ่น้อบาดนี่
เห็น เห็น เดินแจ้งอยู่ เดินแจ้งอยู่
เบิ่ง ปลามันยังค้างอยู่
คือควรเด้
เอาบ่ได้ก็ปล่อยน้ำลงซะเว้ย เฮาย้านปลานิลมันน็อกว่าซั่นดอก แต่มันน็อกแล้วมันสิยาก นั่น เห็นบ่ ปลานิลกำลังใหญ่เด้
บ่
คันมันน็อกขึ้นมาบ่มีหม่องปล่อยเลยเด้นี่
คันแม่นแต่เช้าแม่นบ่
แม่นอยู่
เขาตักขึ้นไปไว้บ่อนั่นนำ
เออ มาสวยโพด ส่วนมันได้นะ
ยาไปผลลงก่อน
ลองมึง ถือตะกร้าไปนำ เบิ่งนั่น เฮาว่าปลานิลสิบ่อันนี้แล้ว เขียวเบิ่งแน่ มันแปรแอดแลดแล้ว โอ้ย กูย้านมึงได้เอาปลานิลขึ้นขายอยู่เด้อ นั่น นั่น ปลานิลนอนแผ่เลยเห็นบ่ โอ้ย เป่าไล่ไป ว่าสิมาใส่แงบกบก็บ่ได้ใส่ ว่าสิใส่เบ็ดก็บ่ได้ใส่ หาขี้กะโรยก็บ่ได้
ได้ไปหลายเติบบ่
หลายเติบอยู่ จักมันสิตัวใหญ่ตัวน้อยหั่นล่ะ ฮะ เอาบ่ได้เฮ็ดจั่งใด เออ สอนไปจั่งซั่นล่ะ ไล่ไปจั่งซั่นล่ะ ถือตะกร้าไปนำ ไล่ดัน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 ไปเลย ซั่นบ่ได้ แล้ว ชุดนักเรียนก็บ่ทันได้รีดให้ลูกนำ มื้ออื่นวันจันทร์ ไหวโตซ่าพุ้นเนาะ คันมาเฮ็ดแต่เช้ามันสิพอได้ พลาสติกมันก็ลอยติล่ะ ก่อมันสิเอายาก คันมันบ่ลอยนี่ โอ้ย ของมันง่าย นี่เนาะ มันก็ถืกแต่ปลานิลกับปลาเข็ง ได้บ่ล่ะ แล้ว เอ้ย คือดับเครื่องหลายเดือน ใส่จนค่ำจนมืดก็ยังได้ปลาบ่พอขาย โอ้ย ว่าแต่สูบออกแล้วมันสิง่าย โอ้ย ยากกว่าเก่าอีก นั่น ไปไป ฮะ เออ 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 ปลาหยังเว้ย ปลาค่อบ่ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันมีแต่ปลานิลกับปลา